สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดใครไม่มีเวลารีบลงชื่อเจ้าหน้าที่ฉีดซิโนฟาร์มให้ถึงที่บ้านไม่ต้องมาโรงพยาบาลเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่โรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมหาราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีประชาชนในเขตเทศบาลเมืองศรีราชาได้ลงทะเบียนรับวัคซีนไว้กับเทศบาลเมืองศรีราชาต่างทยอยเดินทางมาฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มที่ทางเทศบาลได้สั่งซื้อมาจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในวันนี้เป็นการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มที่ได้จัดสรรมาในล็อตแรกจำนวน หนึ่งพันสามสิบ โดสโดยเป็นการฉีดวัคซีนที่เน้น เจ็ด กลุ่มโรคเสี่ยงพระภิกษุผู้ทุพพลภาพผู้พิการผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงอีกทั้งเจ้าหน้าที่ด่านหน้าอาจจะไม่ครอบคลุมประชาชนทั้งหมดโดยประมาณต้นเดือนกันยายนจะมีการจัดสรรวัคซีนในล็อตที่สองมาอีก สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดสซึ่งทุกคนที่ลงทะเบียนจะได้ฉีดอย่างแน่นอนทางด้านของนายฉัตรชัยทิมกระจ่างนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาพร้อมคณะผู้บริหารยังได้นำเจ้าหน้าที่พยาบาลจากโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาเดินทางไปฉีดวัคซีนให้กับผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการที่ไม่สามารถเดินทางมารับวัคซีนได้ที่ได้แจ้งความจำนงมายังเทศบาลโดยในครั้งนี้ได้มีเจ้าหน้าที่เทศบาลสมาชิกสภาเทศบาลมาอำนวยความสะดวกในขั้นตอนการกรอกเอกสารรวมทั้งให้กำลังใจแก่ประชาชนและทีมแพทย์พยาบาลอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ